มวนหลายครับพี่น้องมวนหลาย ต้นละ500หักไปแล้ว1ต้นครับ เรียบร้อยจะเอาเงินดาวที่ไหนได้ครับโหตัวเองได้เสียครับ โอ้โหดูพี่เลิศรักเขา มีความสุขโอ้ต่อ ต่อกับพยานหอต่อครับต่อกับหักครับ มวนคักน้องมูเจ้าเนาะ เออ มวนอยู่3โตครับพี่น้อง สองสาวครับประกาศลงเล่นน้ำครับพยาน
สาวเนาะสาวงามเขาก็ประกาศลงน้ำคือว่าล่ะ
หื ไผ่ดาวนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปเลยลูกผ้ามูไปน้ำเลิกเลยดาวไปพุ่นไกลๆพุ่นเลย
ขึ้นบ่ได้ดอกค่ะน้ำ
เออเออ เออเออ
ได้บ่ล่ะพี่เลิศรัก
เอา ความสามารถพิเศษครับ
เอาน้องดาวน้องดาวขึ้นได้ว่าเอาพาขึ้นละเด้อนั่นเอาลูกเจ้าขึ้นบ่ได้แล้วนั่นขึ้น
โอ้ตะลุดลงขึ้นขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ครับขึ้นบ่ได้ครับขึ้นบ่ได้ครับ
ดึงน้องขึ้นมา ตัด ตัด
เอาสิดึงแม่โอ้ดึงน้องแต่ว่าดึงบ่ได้ครับบ่ฮู้หมองดึง <laughs> น้องก็ถอยลงขึ้น ลูกข่อยสไลด์ลงขึ้นโอ้ให้บาปลูกข่อยแท้ มวนคัก
เอาขึ้นเบิ้งขึ้น
เอานี่ไปเพิ่มไปเส้นอยู่พุ่นก็ได้
สไลเดอร์ลงอีกแล้วเอาขึ้นได้บ่เอาขึ้นเอารุ่นรุ่นค่ะรุ่นค่ะน้องดาวขึ้นได้บ่
อะ มันอยู่นี่ โอ้มันทางเขาไม่ยากไปหาเพิ่นอยู่พุ่นละ อยู่ในนี่เด้อมานี่สิบอกมองก่อน
โอ้ยทาขึ้นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อเขาทาขึ้น ตาขึ้น
เอาขึ้นได้บ่เอา
ตุ๊กตาขึ้นขึ้นจากน้ำขึ้นบ่ได้แล้ว เอา เอาถ้าขึ้นเอาเดี๋ยวก็สไลเดอร์ลงอีก
มากันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้น
เอาขึ้นไปหนึ่ง
เฮ้ยขึ้นบ่ได้ดอก
สอง สามเอาหนึ่งสองสามเอาตะลุดลงขึ้นเออ เล่นน้ำดีกว่าดาวะ
ขึ้นบ่ได้ดอกค่ะ คุณทั้งคนจะขึ้นได้บ่เอาไป โอ้ลงเงิน มองขึ้นว่าไม่อยากขนาดทั้งคนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นทั้งฟังนี่คือค่ะความพยายามความพยายามเอาไปได้บ่
เอาทันไหลลงทับข้อกันเลยได้ลูก
เอาเอาเอาพยายามพยายามเปิดขามันสไลเดอร์
น้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นอนกับพี่น้องที่ขึ้นได้บ่น่ะ
ได้แล้วบัดนี้พ่อมาอยู่บัดนี้วงแตกครับวงแตก
โอ้ยคุณน่ะทางก็อันทั้งคุณก็ขึ้นได้แต่บ่ขึ้นก็อย่าขึ้นมองท่าท่าอยู่ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์
ไปหาพี่พุ่นไปไปเล่นน้ำอีกไป เออไปไป เบิ่งสองสาวเขาประกล้ามาเล่นน้ำน้ำเลยเขาย่านเนาะผู้บ่าวมีแต่คนเล่นแห้งๆ ไปเลยครับไปเลยครับ คุณพี่บัวลงอีกแล้วดาว ดาวพี่บัวลงอีกแล้วไป ไปเลย ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมันกินหญ้าเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเดี๋ยวต้องการดีเนาะ
อืม
พอไปหาบัวนั่นน่ะ
พี่บัวตัง500ต้องไปเอากับใครเนี่ยฮะใครเป็นคนจ่ายไปดาวไปเก็บเงิน500นะพี่บัวเร็ว บ่เป็นหยังดอกครับพ่อใหญ่ตุ๋ยบดาผมดอกครับหักแค่2ต้นหนึ่งว่าท่าน
โอ้ยได้จับพวกเลย
ครับ มวนกรุบมวนอยู่พี่กับน้องสองเออ จังไดทิ่มลงแห้งเถอะลูกว่าแม่นเบ้าตาแตกละตี โอ้โหโอ้โห
เหมือน
พุ่นเพิ่นเอิ้นน้องลงไปเล่นน้ำมันตีน้ำใส่เพิ่นอ่ะ ไปลูกลงไปลงไปหาพี่เลิศเร็วๆ โอ้ ไปอันนั้นใบอันประกอบการ แมน โอ้ลูกไส้ข่อยคือมวนคักแท้ โอ้โห ไปลงน้ำไปลูกไป
อันโหลดยังขึ้นมาโหลดไปโหลดมาโหลดถ้าแล้วแล้ว
ดูนะคะ เบื้องหลังนะคะ นั่งตรงมองแตงแมงเขานั่งทำอะไรกัน
นั่ง
ดูนะคะเขานั่งทำอะไรกัน
เมื่อยเมื่อย เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว
พวกดาวไปใส่เลยวะ
โอ้โห
จอมปลวกเด้อหำเปื่อยได้อน้อง
หำเปื่อยคือพี่บัวเด้เขาว่า ไปลงหมองไม้พี่อ้น พุ่นเอาไปผูกทั้งพุ่นหมองนี้มื่นแล้ว พุ่นไปลงหมองป้ายหญ้าไป ไปพุ่นพุ่นพุ่นพี่อ้นเอิดแล้วไปดาวไป พุ่นไปเล่นหมองไม้ไป ไปลูกลาไปไป ไปเร็วเร็วเร็ว เออไปพุ่นไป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  มักคักเนาะต้นไม้นี่ไป ไปเร็ว ไป ไปลูกไป ไปแล้วพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพี่อ้นพุ่นเอาไปผูกต่อพุ่นไป ไปมือจวด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หุยเล่หุยเอ้ยเอาหุยเล่หุยไปลงไป ลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้วโอ้โอ้โอ้จรูดจรูด โอ้โอ้โหมวนหลาย ไปพุ่นไปเล่นพุ่นไปไปล่องพุ่นพุ่นพุ่น ไปลูกไปยาไปพุ่นไปมองไม้มันมืนแห้ง เนี่ย ไป ไปพุ่นพุ่นเอาไปเล่นมองพุ่นไปเปลี่ยนมองไม้เปลี่ยนมองไม้ เออมองนี้มันมืนแล้ว เราต้องเปลี่ยนสถานที่นะคะจำเจแล้วค่ะไป ไปเออ ไป ไป โอ้ยเหยียบโซพี่ ไป ไปเลย ไปเลยเออ เอานี่ละเอานี่ละนี่ผูกต่อนี่ พี่อ้นผูกต่อนี่ เป็นตาผูกบ่นั่นนั่นแม่นต่อคือหยังขนาดตั้งโจโดนั่น เต ไม่
มาพี่มามา
ไปไปไปเลิศลักไปไปหาพี่อ้นไปลูกไป ไปไปไปพุ่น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 ไปกับพี่เลิศลักไป ไป เน้น นั่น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  สร้างแลนสร้างแลน สร้างแลนสร้างแลนพุ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วสร้างแลนสร้างแลนไป กระเป๋าหอมอีหยัง
โอ้ยหยดกวดน้ำโอ้ยกวดน้ำกินมาได้ กินบ่เต็มครับ
พุ่นพุ่นแม่ไปหาพี่เลิศลักพี่เลิศลักลงน้ำละไป
โอ้บ่อยากจกบ่เสียว่า
มาเสียว่าหมด
บ่เสียว่าหมด
ไม่เชื่อว่าหมดครับไม่เชื่อว่าหมดครับ
หมดแล้วครับ
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ